สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เราจะไปเรียนกันเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เราจะใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มสีม่วง และหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาว ให้นักเรียนไปเตรียมมาทั้งสองเล่มเลย เมื่อใครเตรียมเสร็จแล้ว ให้เราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยนะคะอ่ะไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก เป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่สองแล้วนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จากภาพมีนักเรียนอ่านหนังสืออยู่ห้าคน เดินเข้ามาอีกสองคน ในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆจะต้องมีสองส่วนนั่นเองค่ะ ส่วนแรกนะคะ เด็กๆจะต้องมีส่วนที่โจทย์กำหนดให้ หรือส่วนที่โจทย์บอกค่ะ ในตัวอย่างข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่า มีนักเรียนอ่านหนังสืออยู่ห้าคน เดินเข้ามาอีกสองคน และส่วนที่โจทย์ถามก็คือ มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ต่อไปค่ะ จากภาพใช่ไหมคะ จะเห็นว่าตู้หนังสือ ชั้นบนมีหนังสือแปดเล่ม ชั้นล่างมีหนังสือหนึ่งเล่ม ในการสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ เราต้องมีทั้งหมดสองส่วนนั่นเองค่ะ ส่วนแรกคือส่วนที่โจทย์บอกค่ะ เด็กๆว่า โจทย์บอกอะไรเราคะ นั่นก็คือ ตู้หนังสือชั้นบนมีหนังสือแปดเล่ม ชั้นล่างมีหนังสือหนึ่งเล่ม และส่วนที่โจทย์ถามก็คือ มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ต่อไปเราจะมาเติมส่วนที่โจทย์ถาม ทำให้โจทย์ปัญหาสมบูรณ์กันนะคะ โจทย์บอกว่า ขายของมือสองวันแรกได้เงินสี่บาท วันที่สองได้เงินบาท เด็กๆจะตั้งคำถามของโจทย์ปัญหาข้อนี้ว่าอะไรดีคะ เด็กๆอาจจะตั้งคำถามว่าได้เงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ในถุงมีใบไม้แห้งเจ็ดใบ เก็บใส่อีกสองใบ เราควรตั้งคำถามของโจทย์ปัญหาข้อนี้ว่าอย่างไรดีคะเด็กๆอาจจะตอบได้หลายคำตอบนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคำตอบค่ะ มีใบไม้แห้งทั้งหมดกี่ใบนั่นเอง ต่อไปค่ะ เราจะมาเขียนข้อความเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ จากรูปภาพ และประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มา สอง บวก เท่ากับเท่าไร เด็ก เห็นไหมคะ ว่าเรามีรถกระบะสองคัน เท่ากับ สอง ที่โจทย์กำหนดเลย ดังนั้น เราจึงสามารถตั้งได้ว่า กระบะสองคัน และเด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเรามีรถเก๋งคัน เท่ากับจำนวนที่โจทย์กำหนดเลย ดังนั้นเราจึงเขียนได้ว่า รถเก๋งคัน เมื่อเราได้ส่วนที่โจทย์บอกแล้ว ส่วนต่อไปคือส่วนที่โจทย์ถามค่ะ เด็กๆลองตั้งสิคะว่าเราจะถามโจทย์ปัญหาข้อนี้ว่าอย่างไรดีคะใช่ค่ะ เราจะตั้งคำถามว่า มีรถทั้งหมดกี่คัน เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาลองสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง จากรูปที่โจทย์กำหนดให้ จะเห็นว่ามีขนมปังบนจานแปดชิ้น และมีขนมปังในถุงอีกสองชิ้น ซึ่งโจทย์กำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้ว่า แปด บวก สอง เท่ากับเท่าไร และมีขนมในจานแปดชิ้น ที่ให้อีกสองชิ้น เอ เราจะตั้งส่วนที่โจทย์ถามว่าอย่างไรดีคะ เด็กๆอาจจะตั้งว่ามีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสอง โจทย์ให้รูปดอกบัวมาหกดอก และดอกชบามาอีกสามดอก พร้อมกับบอกประโยคสัญลักษณ์มาว่า หก สาม เท่ากับเท่าไร และให้ส่วนที่โจทย์ถามมา นั่นก็คือ มีดอกบัวและดอกชบาทั้งหมดกี่ดอก แสดงว่าตอนนี้เรายังขาดส่วนที่โจทย์บอกอยู่ใช่ไหมคะ เรามาเติมส่วนที่โจทย์บอกกันดีกว่าค่ะ จากรูปเด็กๆจะเห็นดอกบัวทั้งหมดดอก และดอกชบาทั้งหมดสามดอก แสดงว่าเราสามารถเขียนส่วนที่โจทย์บอกได้ว่า มีดอกบัวหกดอก ดอกชบาสามดอกนั่นเองค่ะ
ต่อไปข้อสาม เราจะเห็นตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาช้าง เขามีประโยคสัญลักษณ์มาให้ก็คือ สามบวกสาม เท่ากับช่องว่าง เราก็จะมาเขียนในสิ่งที่โจทย์บอกกัน ก็จะเขียนได้ว่า มีตุ๊กตาหมี สามตัว มีตุ๊กตาช้าง สามตัว และในส่วนที่โจทย์ถามเราก็จะเขียนได้ว่า มีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัว จากนั้นเราไปดูแบบฝึกหัดเล่มสีขาว ให้นักเรียนเปิดไปหน้า หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า แล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
และขีดสองเส้นส่วนที่โจทย์ถาม จากภาพมีเด็กนั่งอ่านหนังสือนะคะ ก็จะมีโจทย์ให้มาว่าห้องสมุดมีนักเรียนชายสี่คน นักเรียนหญิงสามคน มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ส่วนที่โจทย์บอกก็คือ ห้องสมุดมีนักเรียนชายสี่คน ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น โจทย์ยังบอกอีกว่ามีนักเรียนหญิงอีกสามคน ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น และส่วนที่โจทย์ถามก็คือ มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกก็คือส่วนที่โจทย์ให้มานั่นแหละ ส่วนที่โจทย์ถามก็คือเขาอยากรู้คำตอบว่าถามอะไร ต่อไปภาพต่อไปนะคะ ก็จะมีหนังสืออยู่บนโต๊ะนะคะสองกองนะคะ โจทย์ปัญหาก็จะมีอยู่ว่าบนโต๊ะมีหนังสือนิทานหกเล่ม หนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม บนโต๊ะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ส่วนที่โจทย์บอกคือบนโต๊ะมีหนังสือนิทานหกเล่ม แล้วยังไม่หมด ส่วนที่โจทย์บอกก็คือ มีหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่ม ขีดเส้นใต้อย่างละหนึ่งเส้น ส่วนที่โจทย์ถามก็คือ บนโต๊ะมีหนังสือ ทั้งหมดกี่เล่ม ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ส่วนที่โจทย์บอกก็จะมีอยู่สองส่วน โจทย์ถามหนึ่งส่วน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกสร้างส่วนที่โจทย์ถามกันดีกว่า เดี๋ยวจะมีภาพให้และโจทย์ส่วนที่โจทย์บอกมาให้ นักเรียนก็ลองสร้างคำถามดูนะคะ มีกระติกน้ำบนโต๊ะเจ็ดใบ วางเพิ่มอีกสามใบ ภาพก็มีเด็กถือกระติก เราจะมาสร้างคำถามหรือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ เราก็จะสร้างได้ว่าอะไรบ้างคะเด็กๆอ่ามีกระติกน้ำทั้งหมดกี่ใบ ก็จะได้ ส่วนที่โจทย์ถามขึ้นมานะคะ
อ่ะต่อไปเราไปดูข้อนี้นะคะ โจทย์บอกมาว่ามีไม้กวาดสามอัน แขวนเพิ่มอีกสองอัน เราก็จะมาเขียนเติมในสิ่งที่โจทย์ถามกัน นักเรียนลองเดาสิคะอ่ะครูก็จะมีตัวอย่างคำตอบให้ก็คือ มีไม้กวาดทั้งหมดกี่อัน เท่านี้เอง นะคะนักเรียนจะเขียนแบบอื่นก็ได้นะะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ นักเรียนดูพร้อมกันเลยนะ มีดินสอเหลาไปแล้วสี่แท่ง ยังไม่ได้เหลาอีกสี่แท่ง เราจะสร้างโจทย์ สิ่งที่โจทย์ถามกันก็คือ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง อ่ะ เท่านี้เองนะคะ ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ครูยุก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำงานให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ